นี่ครับต้นที่กำลังจะเป็นรายต่อไปนะครับสำหรับการตัดยอด หรือเล็มยอดเพื่อเตรียมต้นเพื่อให้แตกยอดเป็นชุดเดียวกันนะครับก่อนทำช่วงเริ่มทำนอกฤดูนะครับ ทางด้านนู้นผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับก้อนซะเหี้ยนหมดเลยครับ เจ้าของครับเจ้าของเริ่มงกครับเสียดายลูกที่ว่ายังเก็บพอจะเก็บขายได้ก็ เก็บขายไปลูกละเท่าไหร่ครับลูกเท่าไหร่ครับ ร้อยละ70 ถึง 80 บาทครับแต่ผมหมายมั่นปั้นมือไว้ว่า ลูกของผมจะต้อง5 บาท6 บาท7 บาทต่ำสุด3 บาทเท่านั้น ก็เลยมีการโต้เถียงกันเล็กน้อยครับ เป็นพ่อจารวีครับทำให้ คือคนที่ทำร่วมกันเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะเอาลูกไว้อีกฝ่ายหนึ่งต้องการเอานอกฤดูเพราะงั้นต้องคุยเรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีการ โต้เถียงกันได้ แต่เหตุผลผมเหนือกว่าครับด้วยราคาครับลูกที่ประมาณ7 บาท ก็เลยต้องกล้อนหมดครับ ทุกต้น ดอกผลเอาออกเพราะว่าช่วงนี้ที่ออกนะครับก็จะไปโตที่เก็บผลขายได้ที่ประมาณเดือนพฤศจิกายน ก็จะได้ที่ประมาณลูกหนึ่งก็100ไม่เกินบาท ครับถ้าลูกจัมโบ้นะครับ ลูกเล็กๆก็ ถูกลงมา80 60 70ผมก็กะว่าจะเอาที่นู่นเลยครับ มีนาเมษาเท่านั้น แต่ที่ดูว่าตอนนี้ที่สวนผมก็ดกนะครับดอกติดเยอะมากเลยก็มีความเสียดายแต่ว่า ความโลภเยอะกว่าครับ ครับ นี่ครับต้องเด็ดทิ้งนะครับ ผิวบางสวยครับใช้ได้อยู่พอได้ราคาอันนี้ก็50-60 บาท อันนี้ถือว่าดกไหมครับเนี่ยถ้าเกิดปล่อยลูกๆครับ ก็ดกนะครับถือว่าก็ดกครับ แต่ถ้าเราเตรียมต้นดีๆนะครับความดกก็ไม่ต้องพูดถึงครับ งั้นของผมนี่คือจะไม่พยายามไม่ค้ำไม้นะครับคือก็เลยต้องควบคุมทรงพุ่มให้เล็กไปก่อน พอต้นเล็กเนี่ยเราควบคุมได้ง่ายทั้งการแตกยอดเนี่ยการพ่นยาจะไม่มีการบังกัน ตอนนี้ใบคลี่สวย ดอกก็แตกกันฮะเป็นข้าวตอกไปเลย แต่ช่วงมีนาเมษาผมพยายามจะให้ดกกว่านี้นะครับ ลูกก็กำลังขยายครับใช้ได้ มีบางพวงนะครับเมื่อกี้ผมเห็นนะแต่ตัดทิ้งไปแล้วก็พวงหนึ่งก็เป็น10ลูกได้ แต่อาจจะต้องมีการเด็ดทิ้งไม่งั้นก็มันจะเบียดกัน ก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับที่จะทำนอกฤดูเพราะว่า ถ้าตัดยอดช่วงนี้ เราก็จะไม่มีลูกขาย เพราะว่าบางทีอาจจะพ่วงไปปลายปีอาจจะแพงก็ได้แต่ผมดูแล้วปีนี้น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ เน้นเอาที่ผมจะเน้นเอาช่วงมีนาเมษาดีกว่า หญ้าเขาไม่ตัดนะครับเจ้าของก็เอามีดง้าวมาหวดเอา ต้นเล็กต้นน้อยช่วงนี้ก็ออกดอกมากนะครับเพราะว่าผมให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่อง ขาวไปหมดนะครับ ครับโชคดีนะครับ